เดี๋ยวไปตั้นไปส่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปตั้นซุบไปส่งก็ได้เนาะ ตั้นแล่นไปส่งก็ได้ น้ำ เดี๋ยวตั้นจะไปส่งอ้ายบ่ ตั้นจะไปส่งอ้ายบ่
ผู้ใดรถคันเหลืองนั่น
ถิ่มแล้ว ถิ่มแล้วเด้คันพุ้น
มาเร็ว ไปหาซื้อนักเรียนออก มันเรียนเก่ง
ถิ่มแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ ฮะ เบิดแล้วยัง เบิดยัง เบิดยัง อ้ายจะเมือแล้ว บ๊ายบายนะ อ้ายจะเมือแล้วนะ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กินเลย ฝามันหลุดลงแล้วไง งัดจั่งใดบุ กินเลย บ่เป็นหยัง มันอยู่ข้างล่างพุ้น
ไม่รู้ เดินไปเดินมาตรงนี้มีคนฟัง
ไป
ครับ ครับ เดี๋ยวอันนี้อาบน้ำ มึงรู้ชุดนักเรียนมันนั่นม่อมแม่ม
บอกคือจั่งเครียดแล้วนะ บอกคือจั่งเครียดแล้วนะ ไปเลย
<laughs> เรียนดิ ตั้นจะไปส่งอ้าย บอกว่าให้อ้ายเมียน่ะ ฮะ ส้นแก้วกันไหมดู ส้นแก้วกันไหมดู ส้นแก้วกันไหม โอ้ หมดแก้ว <laughs> พุ้นน่ะ เยี่ยม เยี่ยมนี่สอนบ่จื่อจักเทื่อ ให้เอานิ้วโป้ เออ
เนี่ย ลิงอะไรอีกเนี่ย มีตัวเดียว แอร์ดรอป
อิหยัง นี่เปลี่ยนเสื้อ เสื้อ
โอ้โห
มา
ลงยัง
มาเร็ว
อ้ายเมียเปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาใหม่
มา ไปบีม
ไปขึ้นเมีย มื้ออื่นยังมาใหม่
มึงสุดมึงดู
ไปเปลี่ยนชุดยังมาใหม่
โอ้ย แล้วตรงไหน
สกปรกเบิด เด้อ อ้ายมีอาบน้ำก่อน
อ้ายไปเปลี่ยนชุดจังมาใหม่ เดี๋ยวชุดเปลี่ยนบ่มีไปโรงเรียนมื้ออื่น
มันฮ้อน มีอาบน้ำ
จะวิ่งไป
เออ มาจังมา
อาบน้ำแล้ว
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย